ลูกหลงแผงอะ
เฮ้ยผมไม่ได้บ้านะ นี่เรื่องจริง
นี่เอาสาวต่างด้าวมาเปล่าโอ้ย
โอ้ยบ้าเฮ้ย
ถ้างั้นเดี๋ยวเอางี้ผมสองคนขอนอนนี่
นี่มันโรงพักไม่ใช่โรงแรม
จับผมสองคนจับเลยครับ
นี่จะบ้าหรือไงฮะไม่ได้ฆ่าคนตายหรือข่มขืนใครสักหน่อยเนี่ย
ไม่ได้ฆ่าแต่ว่า
อะไร
พระไงพระที่ขโมยมาอยู่ที่อู่ไง
เราเป็นคนขโมยเราเป็นคนขโมย
อย่ามาอำนะนี่ไอ้สายไปตรวจแล้วที่อู่ไม่เห็นมีพระเลย
อ้าว
อะไรเนี่ย
ขอร้องนะหมวดเสม
ช่างเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยบริสุทธิ์นะถ้าผมจับเนี่ยผมมีความผิดสิ ฮะ
อ๋อ ต้องมีความผิดก่อนใช่ไหมครับถึงจะเข้าคุกได้
ก็ต้องเป็นแบบนั้นนะ
จับสิ
นี่ไงทำลายเจ้าพนักงานไง จับเลย นี่โอ้ทำร้ายร่างกายโอ้ทำร้ายร่างกายจับเลย
ไม่จับ รู้ว่าเครียดนะ เนี่ยอย่านะของสำคัญนะอย่า
นี่ลูกใคร
ลูกเมียสิ
แน่
ของสำคัญนะ
เมียลูกเมียใช่ไหม
เฮ้ย
รักมากไหม รักใช่ไหม
เฮ้ย
เมียหมวดไม่ใช่เหรอ
ไอ้สัตว์ได้เฮ้ยดับจับไปสองเฮียนี่เข้าคุกเลย
ครับครับ ครับครับครับ